สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยาก็พามาให้ชมบัวยักษ์ ลูกไม้บัวยักษ์ สีชมพูนะครับแล้วก็กลีบ9ชั้น <laughs> เป็นลูกไม้ของขวัญปีใหม่สำหรับปี 66 นะครับ <laughs> เป็นทายาทของ ลูกไม้ ไส้เกสรสีบานเย็นนะครับซึ่งเขากำลังจะลงหัวนะครับเดี๋ยวลุงยาไปถ่ายให้ชมนะครับสำหรับต้นแม่เขา ต้นนี้ความพิเศษของเขาก็คือ เป็นสีชมพูตั้งแต่วันแรกนะครับและ ที่ชมอยู่นี่คือดอกบานวันที่3นะครับ สังเกตไส้เกสรจะไม่เต็มนะครับไม่เต็มเพราะว่าเป็นดอกแรกนะครับดอกแรกก็ยังแคระแกนอยู่นะครับสำหรับลูกไม้ต้นนี้นะครับ ก็ วันที่3สีชมพูเขาเข้มเลยนะครับ ย้อนไปดูคลิปเมื่อดอกเขาบานมาแรกนะครับโทนสีขาวก็จะมีน้อยๆนะมีน้อยนะครับส่วนมากแล้วก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ลุงยาจึงขอเรียกว่าต้นนี้ก็คือลูกไม้สีชมพูนะครับ เป็นโทนสีชมพูสีเดียวเลยนะครับสำหรับลูกไม้ต้นนี้ ทรงกลีบ ที่สวยงามมากเลยนะครับกลีบถือว่า ต้นนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับ ลูกไม้สีชมพูต้นนี้นะครับ และกลีบที่ซ้อนกันถึง9ชั้นจึงเป็นบัวที่พิเศษที่สุด <laughs> ลุงยาจึงต้องถ่ายต้นนี้ถึง3วันนะครับ นะครับท่านผู้ชม ส่วนดอกต่อไปนั้น <laughs> คงได้เห็นอีกดอกนึงนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับดอก อีกดอกหนึ่งอยู่นี่นะครับก็อีกประมาณสัก3วันคงได้เห็นนะครับ สำหรับต้น ต้นนี้ ความพิเศษของเขา ก็คือ ดอกแรกยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าทรงสวยอยู่นะครับทรง เป็นสีชมพูเหมือนกันนะครับไส้เกสรบานเย็นนะครับ ไส้เกสรจะชัดฝ่า ต้นนี้นะครับต้นนี้ก็น่าจะเป็นไส้เกสรสีแดงนะครับนี่นะครับ โทนจะเป็นสีแดงไส้เกสร ออกสี บานเย็นนิดๆนะครับแต่ต้นนี้ สีบานเย็นเลยนะครับต้นนี้นะครับ อันนี้ได้เกสรแม่มาเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ทรงที่เปลี่ยนไปจากต้นแม่ก็คือ กลีบสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ดอกดกขึ้นนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ส่วน วันนี้ลุงยามาถ่าย7 โมงนะครับ7 โมงบัวยังไม่บานเลยนะครับก็ มีให้ลุ้นอีกหลายต้นนะครับสำหรับลูกไม้ต้นนี้ก็น่าจะสวยนะครับ แล้วก็มี ต้นนี้ลุงยาว่ากลีบน่าจะเยอะนะครับเพราะว่า ทรงเขากลมๆเหมือนต้นเมื่อกี้นี้นะครับเหมือนต้นดอกเก้าชั้นนะครับ หน้ากลีบน่าจะเยอะ วันนี้ไม่น่าจะบานคงจะบานพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าก้านเขายังสั้นอยู่นะครับ สำหรับต้นนี้ ต้นนี้ทรงแปลกๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นสีและลุ้นกลีบดูนะครับว่า จะออกมาเป็นสีอะไร น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับสำหรับดอกนี้ ส่วนต้นนี้ เหมือนเขาจะลงหัวนะครับแต่ว่าดอกเขาบานแล้วนะครับก็ เป็นลูกของไส้เกสรสีบานเย็นนะครับก็คือ ต้นแม่สีชมพูต้นนี้มีโทนสีขาวนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ต้นนี้มีโทนสีขาว นะครับ สภาพเหมือนจะลงหัวเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ ครับ ส่วน สีม่วง ไม่ใช่ครับสีม่วงไส้เกสรสีแดงก็ ต้นเริ่มงามแล้วนะครับเนื่องจากว่าลุงยา เปลี่ยนดินใหม่นะครับก็เริ่มฟื้นนะครับ อันนี้สีม่วงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดู ต้นแม่ของ ต้นนี้นะครับ เขาลงหัวนะครับอยู่ทางนู้นนะครับ นี่นะครับคือต้นแม่ของเขา ก็ สังเกตใบเขาจะเป็นแดงแดงหมดเลยนะครับก็คือใบแดงหมดเลย นะครับก็ นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะ เอาขึ้นมาล้างนะครับนี่นะครับคือสภาพลงหัวอย่าปล่อยไว้นะครับท่านผู้ชมต้องเอาหัวขึ้นมาล้างแล้วก็ทำความสะอาดทางนั้นไม่ฉะนั้นหัวเขาจะเน่านะครับ เดี๋ยวลุงยาจะเอาขึ้นมาล้างเลยนะครับ ครับท่านผู้ชม <laughs> ต้นนี้คือต้นแม่ของ กลีบซ้อน9ชั้นลูกไม้สีชมพูนะครับที่ถ่ายช่วงแรกๆนะครับ อันนั้นนี่คือต้นแม่นะครับสภาพการลงหัวของเขานะครับก็ ให้ลูกให้เมล็ดมา5ฝัก เมื่อ ช่วง ประมาณช่วงออกพรรษานะครับท่านผู้ชมก็3เดือนให้หลังนะครับ จึงได้เห็นลูกๆเขา <laughs> ที่ให้ลูกเขาสุดยอดเลยนะครับเพราะฉะนั้น สภาพที่ใบแดงๆแล้วก็ไม่มีใบอ่อนเลยเพื่อท่านผู้ชมต้องเอาขึ้นมาแล้วก็ล้างนะครับนี่นะครับ เอาขึ้นมาเลยนะครับไม่อย่างนั้นต้นเขาจะเน่านะครับ ล้างน้ำให้สะอาดนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ สภาพเขานะครับสภาพหัวเขานะครับ ถ้าเราไม่ล้างเขาก็จะลามไปเรื่อยๆจนต้นเน่าเลยนะครับ เราก็ ตัดใบเขาออกนะครับใบให้เหลือแต่ใบเล็กๆนะครับ ตัดใบยาวๆเขาออกนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เล็มก้านเขาออกเลยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ตัดตูดเขาออกหน่อยนึงนะครับเพราะว่าตูดเขาเน่ารากเขาเน่าหมดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับตัด เห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยครับตัดตูดคอกเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอยากจะให้ชม ชัดๆนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตูดเขาเน่าลามขึ้นมานะครับแล้วก็รากเน่าด้วยนะครับ ก็ตัดให้เหลือแค่ ยอดอ่อนประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ เสร็จแล้วเราก็หา เสร็จแล้ว เอาฝังดินไว้นะครับอย่าลอยนะครับเพราะว่าเขาจะเน่านะครับเอาฝังดินแล้วก็ไปไว้ในอ่างน้ำใสๆนะครับเดี๋ยวลุงยาจะ หาดินมาใส่นะครับ ครับท่านผู้ชม นะครับก็เตรียมดินมาประมาณเท่านี้แล้วครับ เห็นไหมครับ <laughs> กลัวท่านผู้ชมไม่เห็นนะครับใกล้ๆนะครับนี่ครับ ดินไม่ต้องเยอะนะครับ <laughs> ก็เอาฝังลงไปนะครับถ้าเราเอาไปลอยน้ำหัวจะเน่านะครับ ฝังลงไปเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็กดดินให้เสมอนะครับเพื่อให้รากออกเพื่อให้รากใหม่เขาออกนะครับท่านผู้ชม นะครับ กดให้ โคนต้นเขามีดินนะครับรากเขาจะได้แทงขึ้นมานะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเหลือใบเล็กๆไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมานะครับเราเอาไปลอยน้ำไว้สะอาดๆนะครับ ตรงอ่างที่มีตะไคร่น้ำอย่าไปวางนะครับเพราะตะไคร่น้ำจะเกาะ หาอ่างที่ใสๆใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเราไปลอยในอ่างกันนะครับ ครับ <laughs> ก็ ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ นะครับ ก็หัวนี้ก็คือเป็นต้นแม่ของ นี่นะครับ กลีบซ้อน9ชั้นนะครับแล้วก็ สีลูกไม้สีชมพูเลยนะครับไม่มีโทนอื่นปนนะครับก็คือ เป็นต้นแม่เขานั่นเองนะครับไม่รู้ว่าจะเน่าหรือเปล่านะครับ ลองลุ้นดูกันนะครับท่านผู้ชม โอกาสที่จะเน่าก็มี 90% แล้วนะครับ เราก็มาแช่ไว้ในน้ำใสๆนะครับ แสงรำไรรำไรนะครับท่านผู้ชมอย่าให้มีสลายนะครับก็ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกฟื้นขึ้นมาเป็นต้นใหม่นะครับส่วนหัวเขาจะเน่าหมดเลยนะครับ ก็คือไม่สามารถจะเอาหัวไปแยกได้อีกนะครับ อันนี้คือการทำให้เขาเป็นสาวเป็นต้นใหม่นั่นเองนะครับ ครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็7 โมงนะครับ7:10 นนะครับท่านผู้ชม นะครับ แดดเริ่มออกแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับ ลูกไม้บัวยักษ์ สีชมพูนะครับแล้วก็กลีบซ้อนกันถึง9กลีบนะครับเป็นลูกไม้ <laughs> 9 ชั้นต้นที่2ที่ลุงยาเพาะได้นะครับแล้วก็ <laughs> ต้นแม่เขาอาการที่ว่าจะเน่าก็คือ 90% แล้วนะครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ต้นนี้ลุงยาก็จะจัดส่งวันที่3 นี่จะถึงนี้นะครับก็คงได้มีโอกาส <laughs> ถ่ายให้ชมอีกดอกนึงนะครับก็ ลุงยาก็ถ่ายมา3วันแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่5วัน5วันนะครับสำหรับดอกนี้นะตั้งแต่ดอกเขาตูมๆจนมาถึงดอกบานวันที่3นะครับก็ถ่ายทุกวันเลยเนาะ <laughs> พรุ่งนี้ก็คงจะถ่ายต้นอื่นแล้วนะครับก็ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ ลูกไม้บัวยักษ์ออสเตรเลียสีชมพู กลีบ9ชั้น กลีบ9ชั้นต้นที่2ของลุงยานะครับก็ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ <laughs> ไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมที่จะจองต้นที่2ก็รออีกประมาณ2 เดือนนะครับต้นที่2ต้นที่2เขามีนะครับมีหัวนั่นเองนะครับลุงยาจึงปล่อยนะครับ คือถ้ามีต้นเดียวลุงยาก็ต้องเก็บไว้ก่อน <laughs> ลุงยาก็ยังไม่ปล่อยแต่นี่มีหัวก็คือมีต้นที่2นั่นเองนะครับ ต้นที่2งอกถึงไหนแล้ว เรามาลุ้นกันนะครับต้นที่2อยู่ในนี้นะครับ ก็คือเป็นหัวบัวนั่นเองนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เริ่มงอกออกมาใบ2แล้วนะครับ นะครับท่านผู้ชม